ต้อยติ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น โอ้ยหมด ด้านนอกก็สวย สวยค่ะ สวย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  ฟังพุทธวจนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สวย ขอบคุณ โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน นี่ก็จะเป็น โอ้ยหมดฟังพุทธวจนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สวย ขออนุญาตแล้วนะคะ ดูสิคะ ทำไมดอกสวยจัง นี่ก็จะเป็น โอ้ยหมด ขออนุญาตแล้วนะคะ ดูสิคะ ทำไมดอกสวยจัง ขอบคุณ ด้านนอกก็สวย สวยค่ะ นี่ก็จะเป็น โอ้ยหมด สวัสดีนะคะ ดอกอะไรคะเนี่ย สวยจัง ขอทวดแล้วนะคะ ขอทวดมาขายของ สวยงาม สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวยงาม สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ร้อน ร้อน เน่าหมดเลย ขายพริกค่ะ ย้ายไปไหน สวยมาก โอ้ฝรั่ง ฝรั่งนี่มัน โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน ไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ทวดบอกว่าถ่ายเลยลูก ไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ทวดบอกว่าถ่ายเลยลูก ไปหาใคร เออ ไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะ สวยงามมาก ดอกสีเหลืองๆเนาะ ดอกสีเหลืองๆอันนี้ก็จะเป็น โอ้ยมด โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน สวยดี ต้อยติ่งนะคะ ต้อยติ่งนะคะ เพื่อนๆขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณที่จะให้ผ่านการตรวจสอบค่ะ หมดหมดหมด หมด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  สวยงามค่ะฟังพุทธวจนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สวย ขอบคุณร้อนร้อน เพื่อนๆขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณที่จะให้ผ่านการตรวจสอบค่ะ สวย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  พุทธวจนะ ทวด ไปหาใคร เออ ร้อนร้อน พุทธวจนะ ทวดขออนุญาตแล้วนะคะ ดูสิคะ ทำไมดอกสวยจัง ขอบคุณ พุทธวจนะทวด นี่ก็จะเป็น โอ้หมด นี่ก็จะเป็น โอ้หมด สวยดี สวยดี ไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะ เน่าหมดเลย ขายพริกค่ะ ย้ายไปไหน สวยดี สวัสดีนะคะ ดอกอะไรคะเนี่ย สวยจัง ขอทวดแล้วนะคะ ขอทวดมาขายของ สวยดี ด้านนอกก็สวย สวยค่ะ ฟังพุทธวจนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สวย ฟังพุทธวจนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก สวย ใต้ติ่งนะคะ ร้อนร้อน สวยมาก โอ้ฝรั่ง ฝรั่งนี่มัน สวยงาม สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณ สวยงามมาก ดอกสีเหลืองๆเนาะ ดอกสีเหลืองๆอันนี้ก็จะเป็น สวัสดีนะคะ ดอกอะไรคะเนี่ย สวยจัง ขอทวดแล้วนะคะ ขอทวดมาขายของ ไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ทวดบอกว่าถ่ายเลยลูก ฟังพุทธ